ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดโชคร้าย ใดๆในโลกจะสูงส่งเท่ากับการศึกษาตำรานี่เป็นความรู้ความเข้าใจที่ฝังลึกในใจของทุกคนในราชวงศ์ต้าโจวแม้แต่โจรผู้ร้ายก็เห็นด้วย องครักษ์จินหลินไม่น่าตกใจหรือน่าตกใจจะตายหากว่าจวนใดมีคนเป็นองครักษ์จินหลินบรรดาเพื่อนบ้านแปดทิศทางเมื่อพบกับคนในจวนนั้นล้วนต้องเก็บเขี้ยวเล็บและเจียมตนแต่เบื้องหลังความน่าเกรงขามนั้นทุกคนล้วนพากันถุยน้ำลายใส่ องครักษ์จินอูไม่มีศักดิ์ศรีอย่างนั้นหรือแน่นอนว่าต้องมีศักดิ์ศรีน่าชื่นชูเช่นกันแต่องครักษ์จินอูโดยมากแล้วจะเป็นบรรดาคุณชายไม่มีอะไรให้น่าอิจฉา ทางเดียวคือการศึกษาตำรานั่นเป็นทางออกที่แท้จริงเปรียบเป็นปลาที่กระโดดขึ้นจากบ่อน้ำและกลายเป็นมังกรได้แม้แต่ลูกหลานของตระกูลผู้สูงศักดิ์หากสามารถผ่านการคัดเลือกทางตระกูลก็ยินดียิ่งนักเหตุผลง่ายดายเพราะการรับราชการเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดล้วนมาจากผู้ที่สอบเคิร์ดวี ส่วนคนอื่นๆไม่ได้เก่งกาจอันใดนักเปรียบเสมือนปลาเล็กปลาน้อย เซียวซื่อในบัดนี้เรียกเจียงจั้นว่าเป็นปลาเล็กปลาน้อยเพื่อที่จะได้ปลอบใจตัวเองเพียงแต่ว่าปลาตัวนี้เป็นปลาที่ไร้ความสามารถไม่ว่าผู้ใดก็คิดว่าเขาไม่เอาการเอางาน เมื่อคิดได้ดังนี้ในใจเซียวซื่อก็รู้สึกขมขื่นขึ้นมารอไปก่อนเถิดรอให้รายชื่อชิวเหวยประกาศออกมาแล้วผู้ใดก็อย่าหวังจะได้เข้ามาขัดขวางความรุ่งโรจน์ของบุตรชายคนโตนาง พี่รองชุดของพี่ช่างงดงามเหลือเกินพี่เป็นองครักษ์จินอูจริงหรือคุณชายสี่เจียงเจ๋อเงยหน้าขึ้นแล้วเอ่ยถาม นายท่านเจียงที่สามมีบุตรชายและบุตรหญิงอย่างละหนึ่งคนบุตรหญิงนามว่าเจียงเชี่ยวส่วนบุตรชายคือเจียงเจ๋อปีนี้อายุได้สิบปีเป็นช่วงอายุที่กำลังเรียนรู้และไร้เดียงสา เจียงจั้นปลดดาบที่แขวนไว้ตรงเอวออกแล้วยื่นออกไปอวดกับเจียงเจ๋อแน่นอนสิน้องสี่เจ้าดูรูปอินทรีบินถลาที่จารึกบนฝักดาบนี้มันคือสัญลักษณ์ขององครักษ์จินอูอันแสนพิเศษ คุณชายสามเจียงหยวนที่ยืนอยู่ด้านข้างเห็นว่าเจียงเจ๋อเอามือไปลูบคลำดาบเล่มนั้นอย่างชื่นชมก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาพี่รองให้ข้าสัมผัสมันด้วยได้หรือไม่ เซียวซื่อเหลือบตาไปมองดูเจียงหยวนก่อนจะแอบด่าอยู่ในใจว่าไร้สาระจากนั้นนางจึงกล่าวเบาๆว่าเจ้าอย่าไปแตะต้องซีซัวหากว่าทำของพี่รองเสียคงจะไม่ดีเจ้าดูสิ บัดนี้พี่รองเองก็มีงานทำแล้ว นับจากนี้ตัวเจ้าก็ต้องขยันศึกษาตำราให้มาก สีหน้าของเจียงหยวนแย่ลงทันใดท่านแม่ข้าก็ไม่อยากศึกษาตำราแล้ว หุบปากไปเสียเซียวซื่อตวาดออกมาเจ้าไม่เรียนหนังสือแล้วจะไปทำอะไร เจ้าจะโชคดีได้เข้าไปอยู่ในหน่วยองครักษ์จินอูเช่นเดียวกับพี่รองของเจ้าหรือ เจียงจั้นได้แต่เหลือบตาเหล่มองดู เขาใช้ความสามารถส่วนตัวในการผูกสัมพันธ์กับพี่หวีชีการที่เขาสามารถคบสหายที่มีความสามารถเช่นนี้ได้นับว่าเป็นที่โชคหรือนี่มันต้องอาศัยความสามารถส่วนตัวต่างหากเล่า พี่รองยังสามารถเข้าร่วมเป็นองครักษ์จินอูได้ แล้วเหตุใดข้าจึงเข้าไม่ได้เล่าอย่างมากก็ให้ท่านพ่อช่วยใช้ความสัมพันธ์ส่งเข้าไปก็ได้นี่ เจียงหยวนเถียงออกมาคอเป็นเอ็น บัดนี้เจียงหยวนอายุได้สิบสี่ปีแล้วเขามีความคล้ายคลึงกับเจียงจั้นมากล้วนไม่ชอบศึกษาตำราดูเหมือนว่าจะยังไม่เปิดโลกทัศน์เพียงแต่เจียงหยวนยังคงอายุน้อยอีกทั้งยังมีความไม่เอาไหนของเจียงจั้นคอยคุ้มกะลาหัวเอาไว้จึงทำให้ไม่โดดเด่นเท่าไรนัก ไร้สาระเนื่องจากบุตรชายคนโตของนางมีความสามารถด้านการศึกษาตำราเป็นยิ่ง ในใจของเซียวซื่อไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการศึกษาตำราอีกแล้ว นายท่านรองเจียงมองไปยังเจียงจั้นที่ยืนสง่าผ่าเผยอย่างมีความหมาย บุตรชายคนรองต่างไปจากบุตรชายคนโตเขาศึกษาตำรามาตั้งหลายปีแต่ก็เพียงแค่อ่านออกเขียนได้หากสามารถประพันธ์กวีออกมาได้สักบทก็นับว่าไม่เลวแล้วแต่เมื่อตอนอายุน้อยแน่นอนว่าจะต้องให้เรียนหนังสือเพื่อขัดเกลานิสัยเมื่อเติบโตแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องพยายามฝืนทนร่ำเรียนตำราเพื่อสอบจอหงวนหากว่าไม่มีพรสวรรค์และองครักษ์จินอู่ก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลว อายุเช่นเจียงหยวนหากจะให้เข้าไปในหน่วยองครักษ์จินอู่คงจะยังเด็กไป ดังนั้นนายท่านรองเจียงจึงไม่รีบร้อนเขากล่าวขึ้นว่าเจ้าศึกษาตำราให้ดีก่อนประเดี๋ยวข้าจะเชิญอาจารย์สอนวรยุทธ์มาให้ แล้วศึกษาวิทยายุทธ์สักสามปีแล้วค่อยว่ากัน ยอดเยี่ยมทีเดียวขอรับท่านพ่อเจียงหยวนยกมือขึ้นคารวะสายตาที่มองดูเจียงจั้นแน่นแฟ้นกว่าเดิมมากหลังจากนี้ไม่กี่ปีเมื่อเขาได้เข้าไปในองครักษ์จินอู่ก็จะมีพี่รองคอยคุ้มกัน เซียวซื่อไม่พอใจกับความคิดและการตัดสินใจของนายท่านรองเจียงแต่เมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายเช่นนี้นางก็ไม่กล้ากล่าวสิ่งใดออกมาช่างเถิด เดิมทีบุตรชายคนรองของตนก็ไม่ได้ฉลาดเท่าไรนักในอนาคตหากได้เป็นองครักษ์จินอู่ก็ไม่เลวบิดามารดาคนเดียวกันสองพี่น้องคนหนึ่งมีความสามารถด้านบูอีกคนหนึ่งมีความสามารถด้านบุญเช่นนี้จึงจะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างแท้จริง เมื่อนึกถึงบุตรชายคนโตเซียวซื่อก็ได้เกิดความกังวลขึ้นมาหลังจากกลับไปถึงเรือนหยาซินแล้วก็อดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำกับนายท่านรองเจียงว่าอากาศร้อนเช่นนี้ไม่รู้ว่าชางเอ๋อจะไหวหรือไม่ข้าได้ยินมาว่าในห้องที่พวกเขาใช้สอบกันนั้นไม่มีแม้แต่ที่จะยืดแข้งยืดขา สถานที่ซึ่งเรียกว่าห้องสอบนั้นก็คือห้องเล็กๆเตี้ยๆซึ่งผู้เข้าสอบคัดเลือกจะต้องอาศัยอยู่ระหว่างการทำข้อสอบการสอบคัดเลือกระดับท้องถิ่นแบ่งออกเป็นสามสนามสนามหนึ่งใช้เวลาสามวันในสามวันนี้ผู้เข้าสอบจะต้องกินดื่มนอนพักผ่อนในห้องเล็กๆนี้ นายท่านรองเจียงเคยผ่านการสอบชิวเหวยและชุนเหวยมาแล้ว สถานภาพอันย่ำแย่ในห้องสอบเขารู้ดีเป็นที่สุดแต่ก็เพียงกล่าวออกมาเบาๆว่าทุกคนล้วนเป็นเช่นนี้ ข้าได้ยินมาว่าที่ห้องสอบนั้นมีฝนรั่วไหลได้ด้วย หากว่าชางเอ๋อถูกจัดให้ไปอยู่ห้องเช่นนั้น หุบปากเสีย นายท่านรองเจียงจ้องมองไปทางเซียวซื่ออย่างรำคาญใจ หากว่าถูกจัดให้อยู่ในห้องที่ฝนรั่วจริงๆเมื่อฝนตกกระดาษก็จะเปียก ดังนั้นผลคะแนนก็คงจะสูญเปล่า เซียวซื่อรู้ตัวเองว่าปากพล่อยไปจึงได้กล่าวอย่างรวดเร็วว่าแต่ช่างเอ๋อของเราโชคดีแต่ไหนแต่ไรมา เขาจะต้องถูกส่งไปอยู่ในห้องสอบที่ดีที่สุดเป็นแน่ข้ากังวลใจไปเองจริงๆนายท่านรองเจียงได้แต่ชักสีหน้าออกมาอย่างไม่น่ามอง สตรีผู้ไร้ความคิดห้องสอบฝนรั่วก็ช่างปะไรหากว่าถูกส่งไปอยู่ห้องใกล้เคียงกับห้องส้วมกลิ่นจากในห้องนั้นแม้แต่จะทำการตอบคำถามก็คงจะลำบาก ในหน้าร้อนเช่นนี้คิดดูเอาเถิดว่ากลิ่นจะเป็นเช่นไร นายท่านรองเจียงนึกย้อนกลับไปเมื่อปีที่เขาทำการสอบในตอนนั้นเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งถูกจับไปอยู่ข้างห้องส้วมเขาทนได้อยู่เพียงแค่หนึ่งวันก็เป็นลมเสียจนต้องถูกหามออกไปช่างน่าสมเพชเหลือเกินแต่ห้องที่อยู่ติดกับห้องถ่ายหนักเช่นนี้ก็น้อยนักหากว่าถูกจัดไปให้อยู่ข้างห้องนั้นคงจะโชคร้ายเหลือเกินแน่นอนว่านายท่านรองเจียงไม่คิดว่าบุตรชายของตนจะโชคร้ายสักเพียงนั้นเมื่อคิดได้ดังนี้ความวุ่นวายในใจก็สงบลงไม่น้อย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าก็มาถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด เป็นวันสุดท้ายของการสอบระดับท้องถิ่นเมื่อเวลาโพล้เพล้มาถึงผู้เข้าสอบทุกคนในสนามแรกก็จะทยอยเดินทางออกมาเจียงชังที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงจึงไม่จำเป็นจะต้องไปพักที่โรงเตี๊ยมเขาควรเดินทางกลับจวน เมื่อถึงเวลาบ่ายทุกคนในจวนปัวก็พากันตื่นเต้นและรอคอยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายท่านรองเจียงและภรรยารู้สึกกระวนกระวายยิ่งนัก นายท่านรองเจียงเคยเข้าสอบคัดเลือกเช่นนี้มาก่อนเขารู้ดีกว่าใครว่าสนามสอบสนามแรกนั้นสำคัญยิ่ง การคัดเลือกโดยมากแล้วจะให้ความสำคัญในสนามสอบแรกหากในสนามแรกสอบได้ดีอีกสองสนามที่เหลือหากผ่านไปได้ก็คงจะได้เป็นจวีเหรินกล่าวได้ว่าข้อสอบในสนามแรกนั้นเป็นการตัดสินอนาคตของผู้เข้าสอบอย่างแท้จริง หากสามารถผ่านสนามนี้ไปได้ก็เท่ากับว่ามีโอกาสเข้าสอบชุนเหวยในปีหน้า เสียงฝีเท้าอันรีบเร่งดังขึ้นดังสายฟ้าฟาดลงมากลางใจจู่ๆนายท่านรองเจียงก็รู้สึกถึงลางสังหรณ์ไม่ดี เสียงฝีเท้าอันรีบเร่งนั้นตรงเข้ามาด้านในพบว่าเป็นผู้ดูแลของเรือนด้านนอกเมื่อเขาก้าวเข้ามาในประตูก็ได้ตะโกนออกมาว่าคุณชายคุณชายใหญ่กลับมาแล้วขอรับ นายท่านรองเจียงเบิกตากว้าง หัวใจของเขาจมดิ่งลงไปที่ตาตุ่ม เพลานี้ยังไม่ถึงกำหนดการส่งข้อสอบเหตุใดชังเอ๋อจึงได้กลับมาเล่า เกิดเรื่องอันใดขึ้นนายท่านรองเจียงรีบเอ่ยถามด้วยความร้อนรน ผู้ดูแลคำสีหน้าซีดเผือดไม่น่ามองก่อนจะกล่าวกลับไปว่าคุณชายใหญ่เป็นลมสิ้นสติไปถูกหามกลับมาขอรับ เมื่อเซียวซื่อได้ยินว่าชังเอ๋อกลับมาแล้วก็รีบลุกขึ้นยืนทันที แต่เมื่อนางได้ยินประโยคเมื่อครู่ร่างกายอ่อนแรงทรุดนั่งลงบนเก้าอี้อีกครั้ง ผู้ติดตามเล่า ร่างเล็กๆของชายหนุ่มคนหนึ่งคุกเข่าลงสู่พื้นเขายกมือขึ้นปาดน้ำตาบนใบหน้าคุณชายถูกจัดให้ไปอยู่ที่ข้างห้องถ่ายหนักขอรับ เมื่อตอนที่แบกออกมานั้นข้าน้อยจึงได้รู้ว่าคุณชายทนฝืนอยู่ถึงสองวัน พอมาถึงวันนี้อาเจียนอย่างหนักจนไม่อาจทนไหวกระทั่งเป็นลมหมดสติไปจึงถูกแบกหามออกมาขอรับ นายท่านรองเจียงที่ดำรงตำแหน่งขุนนางในราชการมาหลายปีเขาได้ยินเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเวียนหัวขึ้นมา จากพื้นฐานประสบการณ์วิสัยทัศน์และพรสวรรค์เขาคำนวณดูแล้วมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าบุตรชายคนโตของเขาจะต้องได้รับคัดเลือกอย่างแน่นอน มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาไม่ได้คำนวณนั้นก็คือโชคชะตา คุณชายใหญ่เล่า เสียงฝีเท้าของเซียวซื่อรีบพุ่งออกไปทันใด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยห้าสิบสองโชคร้ายซ้ำและซ้ำเล่า เจียงชังช่างโชคร้ายเสียจริงมีผู้เข้าสอบนับพันนับหมื่นคนห้องถ่ายหนักมีเพียงแค่สิบกว่าห้องเขากลับถูกจัดให้ไปอยู่ที่ข้างห้องนั้นได้เป็นไปดังที่นายท่านรองเจียงคิดเอาไว้หากถูกจัดไปอยู่ที่ข้างห้องถ่ายหนักก็อย่าได้กล่าวถึงเรื่องสอบเลยเพียงแค่มีชีวิตรอดออกมาก็นับว่าบุญแล้วแต่เจียงชังไม่ใช่คนธรรมดาตั้งแต่เด็กเขาตั้งมั่นว่าจะต้องเข้าสอบเคิร์ดวี่ให้ได้เนื่องจากเขามีความภาคเพียรเป็นเลิศ ดังนั้นจึงสามารถอดทนมาได้ถึงสองวันก่อนจะไม่อาจทนกับกลิ่นเหม็นนี้ได้จนเป็นลมไป บัดนี้เจียงชังที่นอนอยู่บนเปลหามและถูกหามเข้าไปด้านในก็ได้ตื่นขึ้น ช่างเอ๋อเซียวซื่อล้มลุกคลุกคลานเข้าไปเมื่อมองเห็นท่าทางของลูกชายอย่างชัดเจนแล้วสมองของนางก็มึนงงเมื่อครั้นเข้าไปในห้องสอบสีหน้าท่าทางของลูกชายเริงรื่นนักทว่าบัดนี้กลับซีดเหลืองแก้มตอบมองไปราวกับป่วยเป็นโรคร้ายระยะสุดท้ายใกล้ตาย เหตุใดบุตรชายของตนจึงเป็นเช่นนี้ไปได้ ช่างเอ๋อเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง เจียงชังพยายามลืมตาขึ้นเพื่อมองดูมารดา และพบว่านางมีท่าทางตื่นตระหนกไป จึงได้ยิ้มออกมาอย่างเยือกเย็นว่าลูกทำให้ท่านแม่ต้องผิดหวัง หลังจากที่เขาพยายามฝืนกล่าวประโยคนี้ออกมาจบเจียงชังก็หลับตาและหมดสติลงไปอีกครั้งหนึ่ง ช่างเอ๋อช่างเอ๋อเซียวซื่อร้องไห้ออกมาใจแทบขาดนางรู้สึกว่าท้องฟ้ากำลังจะถล่มทลายในวินาทีนี้ ทุกคนที่เหลือนำโดยเฝิงเหล่าฮูหยินก็รีบตรงเข้ามาเช่นกัน นายท่านรองเจียงตะโกนขึ้นว่ามัวแต่นั่งร่ำให้มีประโยชน์อันใด ยังไม่รีบตามหมอมาอีก บุตรชายคนโตนี้เพียงแค่โชคไม่ดีใช่ว่าไม่มีความสามารถในเมื่อบัดนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วคงทำได้แต่รออีกสามปีค่อยสอบใหม่บัดนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือรักษาร่างกายให้หายดีเพราะร่างกายคืออนาคตของทุกสิ่งแม้ว่าเขาจะปลอบใจตัวเองเช่นนี้แต่เมื่อหันไปมองเห็นลูกชายคนโตที่มีท่าทางอันน่าสังเวชเช่นนั้นหัวใจของนายท่านรองเจียงก็รู้สึกอึดอัดแทบหายใจไม่ออก การที่มีความสามารถแต่ไม่มีโชคมักทำให้ผู้คนกระอักกระอ่วนได้เสมอ เจียงชังถูกทรมานโดยสภาพแวดล้อมในห้องสอบหลังจากเชิญหมอมาก็ได้สั่งยาให้สองสามชนิดในที่สุดร่างกายของเขาก็ค่อยๆฟื้นตัว แม้ว่าร่างกายจะฟื้นตัวแล้ว แต่จิตใจของเขากลับเฉื่อยชา หลังจากร่ำเรียนศึกษาตำรามาอย่างหนักนานนับสิบปีเดิมที่การสอบชิวเหวยในครั้งนี้เขาควรจะทำให้ทุกคนตกตะลึงใครจะรู้เล่าว่าเขาโชคร้ายจนกระทั่งไม่อาจจะทำการสอบในสนามแรกได้เสร็จสิ้นด้วยซ้ำจะไม่ให้เขารู้สึกปวดใจได้อย่างไรสิ่งที่ทำให้เจียงชางรู้สึกขมขื่นใจไปมากกว่านี้ก็คือเขาตอบคำถามเกี่ยวกับหนังสือทั้งสี่ได้เป็นอย่างดีอย่าว่าแต่ได้รับคัดเลือกเลยเขาอาจจะสอบติดสามอันดับแรกก็เป็นได้ การสอบระดับท้องถิ่นนี้ผู้คนกล่าวกันว่าในสามสนามให้ความสำคัญกับสนามแรก และในสนามแรกให้ความสำคัญกับหนังสือทั้งสี่ หนึ่ง สนามแรกมีคำถามทั้งสิ้นเจ็ดข้อถามเกี่ยวกับหนังสือทั้งสี่ สามข้อและคัมภีร์ทั้งห้า สอง อีกสี่ข้อส่วนคำถามจากหนังสือทั้งสี่ในสามข้อนั้นจะเป็นสิ่งตัดสินผลสอบในสนามแรกด้วยเหตุนี้เองผู้เข้าสอบโดยมากจึงเลือกจะทำสามข้อนี้ก่อน เจียงชังพยายามอดทนต่อกลิ่นเหม็นและตอบคำถามหนังสือทั้งสี่ในสามข้อนั้นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมน่าเสียดายเหลือเกิน ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่อาจทนได้นอกเหนือจากความรู้สึกสะอิดสะเอียนนั้นแล้ว เจียงชังยังพยายามจดคำตอบที่เขาเขียนจำเอาไว้อย่างขึ้นใจ นายท่านรองเจียงที่อ่านคำตอบของเจียงชังแล้วเขาอยากจะอาเจียนออกมาเป็นเลือดเหลือเกิน ตัวเขาเองก็เป็นจิ้นซื่ออีกทั้งเคยเข้าศึกษาที่สำนักฮั่นหลินแน่นอนว่าเขามีแววตาอันโดดเด่นจะมองไม่ออกได้อย่างไรว่าคำตอบของบุตรชายนั้นวิเศษเพียงใดแต่ยิ่งเป็นเช่นนี้หัวใจของเขาก็รู้สึกปวดร้าวเหมือนมีเลือดหยด น่าเสียดายช่างน่าเสียดายเหลือเกิน เมื่อคนคนหนึ่งมีความสามารถแข็งแกร่งผลงานคงต้องดูที่โชคชะตาคำถามจากหนังสือทั้งสี่ในการสอบคัดเลือกครั้งนี้เจียงชางถนัดยิ่งหากรออีกสามปีใครจะรู้เล่าว่าผู้ออกข้อสอบจะออกมาในแนวไหน ตำแหน่งเจวี่เหรินที่เดิมทีกำไว้ในมือบัดนี้บินหายไปแล้ว นายท่านรองเจียงเดินทางมาปลอบโยนเขาอยู่หลายครั้งหลายครา ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจนำคำตอบของเจียงชางเผยแพร่ออกไป ในไม่ช้าผู้ที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกในครั้งนี้ก็ได้รับรู้ว่าคุณชายใหญ่แห่งจวนตงผิงปัวมีความสามารถเพียงพอที่จะได้รับตำแหน่งเจียหยวนเพียงแต่เขาโชคร้ายที่ถูกจัดไปอยู่ในข้างห้องถ่ายหนักจึงไม่อาจอยู่จนกระทั่งเสร็จสิ้นการสอบได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ การที่เจียงชังถอนตัวออกจากสนามสอบจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนเห็นว่าน่าเสียดายยิ่งนัก ด้านของเซียวซื่อมีปฏิกิริยามากกว่านายท่านรองเจียงเสียอีกหลายวันมานี้นางไม่อาจกลืนอาหารลงคอได้เลยในไม่ช้าก็ล้มป่วยจนไม่อาจลุกจากเตียงได้ ผู้คนมากมายเดินทางมาเยี่ยมเยียนเมื่อเซียวซื่อได้ยินเรื่องของบุตรชายจากปากของผู้คนเหล่านี้ยิ่งทำให้นางรู้สึกปวดใจ จนกระทั่งนายท่านรองเจียงเดินทางมาเซียวซื่อจึงอดไม่ได้ที่จะสะอึกสะอื้นแล้วกล่าวว่าคำตอบของช่างเอ๋อถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว บัดนี้ทุกคนล้วนเสียดายแทนเขาและกล่าวว่าเขามีความสามารถที่จะได้รับตำแหน่งเจียหยวน ประโยคนี้หากช่างเอ๋อได้ยินขึ้นจะทนไหวได้อย่างไร เมื่อได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นของเซียวซื่อนายท่านรองเจียงก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาและมีความคิดหนึ่งซึ่งดูไร้เหตุผลเกิดขึ้นในใจว่าหากในวันนั้นตนไม่สนทนากับสตรีผู้นี้เรื่องของห้องถ่ายหนักบางทีชางเอ๋ออาจไม่โชคร้ายเช่นนั้นเป็นเพราะปากอันอัปมงคลของสตรีผู้โง่เง่า เจ้าหยุดร้องให้ได้แล้ว เจ้าจะไปเข้าใจอะไรเล่า เซียวซื่อหยุดสะอื้นไปชั่วครู่ ใบหน้าอันซีดเผือดของนางพยายามเงยหน้ามองดูนายท่านรองเจียง ภูมิหลังของเซียวซื่อนั้นเป็นเพียงคนธรรมดาเรื่องใหญ่ประการใดนางมักจะฟังตามคำสั่งของนายท่านรองเจียงเสมอ ทุกครั้งในการสอบชิวเหวยมีผู้เข้าสอบที่เจ็บป่วยและถอนตัวจากการสอบมากเท่าไหร่ ช่างเอ๋อเป็นผู้มีความสามารถแต่บรรดาผู้ที่ถอนตัวออกจากสนามสอบจะไม่มีรายชื่อปรากฏใครจะรู้เล่าว่าเขามีความสามารถจะให้พวกเราคอยตามอธิบายหรือบัดนี้การที่เผยแพร่คำตอบของช่างเอ๋อออกไปบรรดาผู้ที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ก็จะรู้สึกเสียดายแทนเขายิ่งนัก และจดจำความสามารถของช่างเอ๋อเอาไว้หลังจากนี้สามปีทุกคนก็จะพากันจับตามองเขา สิ่งนี้เป็นผลดีต่อเขายิ่งนัก นายท่านรองเจียงอธิบายออกมาอย่างอดทน กล่าวตรงๆก็คือนายท่านรองเจียงพยายามสร้างสถานการณ์เพื่อเจียงชังขึ้นท่ามกลางความเลวร้ายเช่นนี้ก็เพื่อการเตรียมตัวสอบคัดเลือกในอีกสามปีหน้า ด้านในเรือนฉือซินเฟิงเหล่าหูหยินได้ยินเรื่องที่คนภายนอกพากันกล่าวถึงนางก็ได้แต่ถอนหายใจออกมา พวกเขากล่าวว่าหลานชายคนโตมีความสามารถที่จะได้เป็นเจียหยวนนางไม่รู้สึกว่าพวกเขากล่าวเกินจริงเมื่อตอนที่หลานชายคนโตเรียนหนังสือ ท่านอาจารย์ผู้ชี้แนะก็ตัดสินยืนยันว่าเขานั้นเหมาะสมที่จะศึกษาตำราเป็นอย่างยิ่งในอนาคตบิดาและบุตรชายคู่นี้ล้วนจะได้เป็นจิ้นซื่อทั้งสองรุ่นนับว่าเป็นคำพูดมงคลอทั้งบิดาและบุตรล้วนได้เป็นจิ้นซื่อช่างเป็นภาพที่น่าพอใจเหลือเกิน เฟิงเหล่าหูหยินเพียงแค่คิดเรื่องนี้โรคหลอดเลือดหัวใจตีบของนางก็กำเริบขึ้น หากหลานชายคนโตของนางไร้ความสามารถ นางจะไม่กล่าวสิ่งใดเลยแต่เห็นได้ชัดว่าหลานชายคนโตผู้นี้มีความสามารถยิ่งนักเป็นเพราะโชคไม่ดีจึงพลาดสอบระดับท้องถิ่นในครั้งนี้ไปช่างน่าอึดอัดใจเหลือเกินนอบรรยากาศในจวนตงผิงปัวดูย่ำแย่อยู่นับสิบวันจนทำให้เจียงจ้านไม่กล้าจะโอ้อวดแต่อย่างใดในแต่ละวันเขาเดินทางไปทำงานที่หน่วยองครักษ์จินอูในไม่ช้าก็ทำความเคยชินกับตัวตนและอาชีพใหม่นี้ได้ หลังการทดสอบทั้งสามสนามสิ้นสุดลงในไม่ช้ารายชื่อก็จะถูกนำไปประกาศเจียหยวนคนแรกกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนทันที เจียหยวนคนใหม่คือชายหนุ่มนามว่าเจินเหิงคุณชายผู้มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งเมืองหลวง วันรุ่งขึ้นหลังจากที่รายชื่อถูกจัดอันดับออกมาแล้วเจินเหิงก็เป็นดั่งเช่นเดือนที่มีดาวรายล้อม ไม่รู้ว่าสหายมากมายเพียงใดนำสุรามามอบแก่เขา ชายหนุ่มรู้สึกภาคภูมิใจยิ่งนักจึงทำให้ใครบางคนมักไม่ชื่นชอบกระทั่งพูดจาหยาบคายกระแนะกระแหนว่าน่าเสียดายเหลือเกินที่คุณชายใหญ่แห่งจวนตงผิงปัวเจียงชังไม่อาจทำการสอบได้จนเสร็จ คำตอบของเขานั้นข้าเคยเห็นมาก่อน ช่างมีพรสวรรค์ควรค่าแก่การเป็นเจียหยวนเสียจริง เจินเหิงไม่ใช่พวกหนอนหนังสือที่แม้แต่ถูกคนเหยียบย่ำก็จะแซงทำเป็นใจกว้างดูเหมือนเขาจะไม่อาจเรียนรู้การอดทนอดกลั้นจากบิดามาได้เลย ดังนั้นเขาจึงเลิกคิ้วขึ้นแล้วกล่าวว่ายิ้มแย้มกว่าไม่ทราบว่าท่านเคยเห็นคำตอบของข้าแล้วหรือไม่ เมื่อเขากล่าวจบก็ได้ให้คนไปหยิบพู่กันกระดาษและหมึกมาก่อนจะเขียนบทหนึ่งของหนังสือทั้งสี่ออกมาจนจบหลังจากนั้นก็โยนพู่กันทิ้งไปแล้วผล็อยหลับที่บนโต๊ะ ผู้ใดจะไม่ให้อภัยชายหนุ่มเจียหยวนที่ดื่มอย่างมึนเมาเหล้า คำตอบที่เจินเหิงเขียนออกมานั้นในไม่ช้าก็เผยแพร่ไปให้แก่ผู้อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนรับรู้ต่อจากนั้นก็เผยแพร่ออกไปสู่ด้านนอกอย่างน่าอัศจรรย์ หากกล่าวว่าเจียงชางเป็นผู้มีความสามารถในการศึกษาเล่าเรียนเช่นนั้นเจินเหิงคงจะเป็นอัจฉริยะ หากนำคำตอบของทั้งสองมาวางเทียบกันแล้วเดิมทีคำตอบของเจียงชางที่ทุกคนได้แต่เสียดายกลับถูกคำตอบอันน่าทึ่งของเจินเหิงบทขยี้เสียจนกลายเป็นขยะไปทันที หนึ่ง หนังสือทั้งสี่ได้แก่หลุนอวีเมิ่งจือต้าเสวียและจงยง สอง คัมภีร์ทั้งห้าได้แก่ซือจิงซ่างซูหลี่จี้โจวอี้และชุนชิว